ไม่ห่วงซักเลยไม่ใช่ ไม่ใช่โซล่าเลยมันเลย เอากราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับเด้อ เยมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ราธนาศีลพร้อมกันเลยครับสาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลาคณัทายา ติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลาคณัทายาติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงลากนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโม นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิทิตัง
โอกาสามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุจุดเจ็ดสองท่าน สาธุพรหมาจโรกาธิปติสหังปติ กัดอัญชเลียนทิวลังอายาจาตาสันติทะสตาตปรสกะสาธิกาเตเสตุกัมมังอนุกัมปิมังประชังสาธุ
เพื่อความเจริญก้าวหน้าและผาสุก ขอทุกท่านจงสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัจจญา ตามสมควรแก่เวลาและนาที นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะระโลกัสสมิง ปฏิทาโหติปานินันตินมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมาเกิดมีแด่พระรัตนตรัย ท่านมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงมาเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้ที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบาย ก็เอามือลงด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้นำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สืบเนื่องจากวันนี้เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ในการที่จะมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อเสาทองปัญญา ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปซึ่งก็มีคณะเจ้าภาพ ผู้ประกอบไปด้วยคุณแม่โสมทองปัญญาผู้เป็นภรรยา นางบุญยัง นายวิระบุตรราช นางสาวธัญลักษณ์บุตรราช นายธีรสัง เสียงชอบ นางสาวปิยพรบุตรราช พร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจในการตั้งศพของคุณพ่อเสาบำเพ็ญกุศลศพมาเป็นประจำทุกค่ำคืน แล้วในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะมีการสวด ทางเจ้าภาพท่านก็ได้จัดให้มีการแสดงธรรมหนึ่งกัน เพื่อเป็นการเสริมธรรม เสริมปัญญาพัฒนาความคิด ให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยจากการจากไปของคุณพ่อเสาทองปัญญา ซึ่งท่านได้จากบุคคลที่ท่านรัก แล้วก็จากบุคคลที่รักท่านไปอย่างไม่มีวันกลับ ตรงกับสำนวนคนโบราณเพิ่นว่าไปบ่กลับ หลับบ่ตื่น ฝืนบ่มีหนีบ่หม่มก้มบ่วิดเพิ่นว่า ความตายนี่แขวนข้อทุกบาทยางไผกับแขวนอ่อนตอนเสมอดามดังกัน ความตายนี่แขวนข้อทุกบาทยางตื่นย่ำมือเสาเห็นหน้าจังว่ายั่ง วันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าต้องอยู่ใต้ฝาโลงด้วยกันทุกคน โดยเฉพาะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่โลงศพนี่มีไว้ใส่คนตาย ขนาดโมเฮาเจ้าข่อยที่นั่งอยู่นี่ตายด้วยกันทุกคน เพียงแค่จะตายช้าตายเร็วเท่านั้น วันนี้อาจจะเป็นคิวของคุณพ่อเสา วันข้างหน้าอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ ฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทในพระพุทธเจ้าก็จะให้พิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออก แต่คนเฮากับแปลกย่อม แปลกจังไดพอมีผู้ใดบอกคำว่าตายขึ้นมาส่วนมากเฮาก็สิไปด่ากัน มึงอย่าเว้าเด้อเป็นสิ่งที่อัปมงคลเพิ่นว่า มันคาล่ำเพิ่นว่า คนเฒ่าเพิ่นถือเพิ่นว่า แท้ที่จริงความตายนี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องเกี่ยวพันอยู่กับมันตลอด เห็นบอกเวลาเฮาอุทานฮ้อนก็ฮ้อนสิตาย หนาวก็หนาวสิตาย หิวก็หิวสิตาย แม้กระทั่งมีความสุขก็มีความสุขจะตาย ผู้ลางคนฟังพระเทศน์ด้นก็รำคาญสิตายเพิ่นว่า จังสิเทศน์หยังคักแน่แท้เพิ่นว่า ฉะนั้นเราจะตายอยู่ตลอดเวลานะ พุทธเจ้าเพิ่นจะสอนให้เฮาบ่ประมาท เพิ่นจะเฮาใส่ชีวิตเปรียบเสมือนกับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายในชีวิตของเจ้าของ เอาถามโยมในโยม ถ้าสมมุติโยมว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายในชีวิตของโยม อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี่เฮาสิตายคือคุณพ่อเสานี่โยม ถ้าเฮาฮู้จังซี่เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังโยม ผู้ลางคนก็เอาเมียใหม่เพิ่นว่า ผู้ลางคนก็เอาผัวใหม่เพิ่นว่า อาตมาภาพไปถามแบบนี้แหละ หลายเพศหลายวัยก็จะได้รับคำตอบที่แตกต่างกัน ไปถามเด็กน้อยเขาก็สิตอบจังหนึ่ง ถามคนเฒ่าก็สิตอบจังหนึ่ง แต่ถ้าไปถามผู้ปฏิบัติธรรมนี่เขาก็จะตอบอีกแบบหนึ่ง ถามเด็กน้อยอาจจะเจ้าว่าอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเจ้าสิตายเจ้าสิเฮ็ดหยัง เด็กน้อยส่วนมากมันสิตอบว่าสิบอกหักแม่มันว่า ก็เลยถามเอาจะบ่เคยบอกหักแม่บ่ล่ะเคยมันว่า ตอนใดตอนขอเงินมันว่า แม่ไปหักเจ้าแห้งแห้งเอามาห้าร้อยมันว่า นี่เขาก็จะตอบแบบนี้ แต่ถ้าไปถามคนเฒ่าคนแก่ส่วนมากเหมือนคุณแม่โสมของเราเนี่ย เนี่ยก็รู้จักมักคุ้นท่านดีไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำเหมือนกัน ถามผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนมากนี่สิตอบว่าจังสี่ได้ถ้าหัวาเจ้าของอีกหนึ่งชั่วโมงสิตายตอบว่าจังได สิเฮ็ดบุญ เพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้า แต่ถ้าไปถามผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมผู้ปฏิบัติธรรมมันสิตอบจังสี่ได้ ถ้าหัวาเจ้าของสิตายอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเขาสิตอบว่า จะทำใจ เพราะหยังโยมพอผู้ใหญ่ เพราะมีคำที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเอาไว้ แปลเป็นภาษาไทยให้โยมเข้าใจง่ายๆก็คือจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ตายไปแล้วไปสู่ทุคติ แต่ถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ หมายความว่าจังไดโยมหมายความว่าคนเราเนี่ยจะทำความดีมาทั้งชีวิตก็ตาม แต่จิตสุดท้ายก่อนที่โยมจะตายเนี่ยโยม ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ตายไปแล้วไปทุคติก่อนเลย ห่วงลูกห่วงหลานหลายจิตเศร้าหมองบ่ผ่องใสตายไปแล้วจะจะไปเกิดเป็นหยังโยมไปเกิดเป็นหมา เฝ้าลูกเฝ้าหลานเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าห่วงเขาหลายห่างจากเขาบ่ได้ ระวังไว้เด้อแม่ใหญ่เด้อ แต่ถ้าห่วงทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองมากมายจิตมันเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปเราไปเกิดเป็นหยัง ไปเกิดเป็นจระเข้ โยมเราคงเคยไปร่วมบุญกฐินเนาะ ในบุญกฐินนี่มันสิมีธงกฐินเลยโยม หนึ่งในจำนวนธงกฐินก็จะมีธงจระเข้คาบดอกบัว เขาบอกว่าอดีตชาติจระเข้ตัวนั้นย่อมเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีคนนี้รวยแห้งย่อม ถ้าจะเปรียบเทียบความรวยให้โยมได้เห็นก็คือตลอดชีวิตของแกเนี่ย แกจะใช้เงินวันละหนึ่งล้านก็ไม่หมด เพราะว่าแกรวยมาก อันเฮาบ่มีเงินล้านหรอกเนาะพอถ้ายกเนาะมีแต่หัวล้านเนาะ แต่เศรษฐีคนนี้นี่รวย จะใช้เงินวันละหนึ่งล้านก็ไม่หมด แต่อนิจจาเป็นคนที่ประมาทโยม ประมาทจังไดโยม ทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองที่หาได้ แทนที่สิแบ่งให้ลูกให้หลานได้ใส่แทนที่สิซื้อนั่นซื้อนี่ให้เจ้าของกิน แต่กลับเอาไปซ่อนไว้ ย่านแต่ลูกย่านแต่หลานย่านแต่คนอื่นเขาขอยืมย่านแต่มันหมด สมัยก่อนนี่มันไม่มีทางธนาคารเหมือนทุกวันนี้โยมพ่อผู้ใหญ่ เพิ่นก็อาศัยเพิ่นก็เลยอาศัยในการไปขุดดิน อยู่ข้างเฮือนเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็เอาทรัพย์สมบัติของแกเนี่ยไปฝังดินไว้ ทีนี้ก่อนที่จะตายก็เป็นห่วงสมบัติที่แกฝังดินไว้ จิตมันเศร้าหมองบ่พองใสโยมตายไปแล้วก็เลยไปทุคติ ตายไปแล้วก็เลยไปเกิดเป็นจระเข้อยู่หนองน้ำข้างเฮือนเจ้าของนั่นแหละ เฝ้าสมบัติที่เจ้าของฝังดินไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ โยม จระเข้นี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อยู่ในบกได้ก็บ่ดนในน้ำได้ก็บ่ดน หากินก็ลำบาก เมื่อนึงก็เลยมาเข้าฝันลูกชายเจ้าของว่าบักลา พอตายไปเราไปเกิดเป็นจระเข้อยู่หนองน้ำข้างเฮือนเฮาเด้อ เฝ้าทรัพย์สมบัติที่พ่อฝังดินไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ โอ้เป็นจระเข้จิมันมันถูกมันยากมันลำบากหลายอยากสิไปเกิดกับเขาแล้วว่าซั่น ให้บักลาเนี่ยไปขุดเอาสมบัติที่พ่อฝังดินไว้ เฮ็ดบุญให้พ่อในเด้อสิได้ไปเกิดกับเขา เพราะว่าบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ทอดกฐินให้พ่อในจักก้องว่าซั่น ลูกก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นจากความฝัน ก็ไปตามความฝันบัดนี้เมื่อไปตามความฝันก็ไปเจอจระเข้จริงๆเมื่อเจอจระเข้เสร็จแล้วก็ขุดลงไปณจุดที่ตัวเองก็ฝันเนี่ย พอขุดลงไปก็เจอสมบัติจริงๆโยม ก็เลยแบ่งทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งนี่ตั้งเป็นกองกฐินบัดนี้ ถึงเวลาก็แห่กฐินไปในเรือไปในน้ำจะไปทอดถวายอยู่วัด อันจระเข้ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ขาบดอกบัวลอยน้ำตามเขาไปจะไปทอดกฐินกับเขา ทีนี้เขาไปถึงฝั่งจะขึ้นไปทอดบนศาลาบนบกเนี่ย อันเจ้าของเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ไปกับเขาบ่ได้ ลูกนี่ก็เลยอยากให้พ่อได้ถวายกับมือ ก็เลยเอาผ้าขาวนี่โยมมาวาดเป็นรูปจระเข้ขาบดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แทนพ่อเจ้าของ ถือเขาไปถวายนะ พอถวายเสร็จปั๊บพระให้พรจบปั๊บจระเข้ตัวนั้นขาดใจตายโยม ด้วยบุญกุศลที่ลูกทำบุญอุทิศให้ในครั้งนั้นทำให้จระเข้ตัวนั้นตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ โยม ที่อาตมาภาพหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้โยมได้ฟังก็เพื่อที่จะชี้ให้โยมได้เห็นว่า จิตสุดท้ายนี่สำคัญมาก ฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเพิ่นจะให้ความสำคัญจิตสุดท้ายก่อนที่สิตาย พอทราบข่าวว่าบ้านใดสิมีการล่มเสียหายตายเสียจากเพิ่นก็สินิยมในการสินิมนต์พระ ถามว่านิมนต์มาให้หยังคนลางคนก็นิมนต์มาซ่องที่เพิ่นว่า นิมนต์มาสวดตัดเวรตัดกรรม แม่นบ่โยมหรือนิมนต์พระมาเพื่อที่จะให้ผู้ใกล้ตายได้มีโอกาสได้ไหว้พระรับศีล ถวายทานเพื่ออะไรโยมเพื่อจิตสุดท้ายมันจะได้ผ่องใส ตายไปแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เห็นบอกคนโบราณพอเพิ่นทราบข่าวว่าบ้านใดสิมีการเสียชีวิต เพิ่นก็สินิยมในการสิบอกลูกบอกหลานบักลาเอลาเก็บดอกไม้เด้อมาขอขมาเล่า คุณเอาดอกไม้ไปใส่มือเล่าคุณไปกระซิบข้างหูเล่านำในเด้อเอาไปไหว้พระจุฬามณีเจดีย์อยู่บนสวรรค์ โยม คนเราตายไปแล้วจะไปสวรรค์จะลงนรกมันไม่ได้เกี่ยวกับดอกไม้หรอก แต่ที่ท่านพูดแบบนั้นก็พูดเพื่อที่จะให้ผู้ใกล้ตายได้นึกถึงบุญ จิตมันจะได้ผ่องใสตายไปแล้วจะไปจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ขนาดมัวเฮาเจ้าข่อยที่นั่งอยู่นี่ บ่สิเป็นแม่ยิ่งผู้ชายผู้เฒ่าเด็กน้อยพระสงฆ์องค์เณรก็ตาม เราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้โยม มีเวลาเหลือบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะ บ่มีผู้ใดได้หลายกว่านี้โยม นั่งอยู่เนี่ย มีเวลาเหลือบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวัน นั่นก็คือเมื่อวานเนี่ยเราใช้ไปแล้ว วันนี้เรากำลังใช้อยู่ พรุ่งนี้จะได้ใช้หรือเปล่าเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะ เพราะระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกัน ถ้าบ่สามารถในการที่สิหูได้ได้ย่อ นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ดีๆนี่ย่างออกไปถนนใหญ่อาจจะเจอรถชน อาจจะเสียชีวิตชาติหน้าอาจจะมาถึงก่อนพรุ่งนี้ก็ได้ เพื่อว่าเราพบกันเพื่อจาก การพบกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายก็ได้การพูดคุยกันการบอกรักกันครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ เพื่อจะว่าดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้สองครั้ง เวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ คนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือแม้กระทั่งคนรัก อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะโยมนะเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้ ฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยโยม พระพุทธเจ้าพระเจ้าพิจารณาธรรมบทหนึ่ง ธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อความไม่ประมาทก็คือบทอภินหปัจเจเวคขณะโยม สิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องพิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อความไม่ประมาทเพื่อให้เราพิจารณาหาสิ่งโยม พิจารณาอย่างแน่หนึ่งท่านให้เราพิจารณาว่าหนีแก่ไม่ได้ สองหนีไข้